ไปดูกันต่อนะคะ บรรยากาศวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยอบจ.ยะลาค่ะ มอบของขวัญส่งความสุข ความปรารถนาดีถึงเด็กพิเศษ แล้วก็เด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ ให้มีความสุขสนุกสนานในวันพิเศษในกิจกรรม รักนี้ให้หนูสู่เด็กพิเศษครั้งที่ สิบห้า ส่งเสริมพัฒนาการแล้วก็การใช้ชีวิตอย่างปกติสุขในสังคมค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นครับ ได้ของขวัญเยอะมากครับ
สนุกครับ มีความสุขครับ ขอขอบคุณครับ ผู้ใหญ่ใจดี
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี เย้
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี คำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบให้กับเด็กๆ ซึ่งน้องๆต่างท่องจำกันได้เป็นอย่างดี โดยเด็กและเยาวชนถือเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า เป็นความหวังในการพัฒนาประเทศในอนาคต ซึ่งนอกจากเด็กปกติแล้ว ยังมีเด็กอีกหนึ่งกลุ่มที่มีความสุข สนุกสนานกับวันเด็กไม่ต่างกัน นั่นก็คือกลุ่มเด็กพิเศษที่มักจะตื่นเต้น ดีใจกับงานลักษณะนี้ เปล่งประกายไปด้วยรอยยิ้มเมื่อเจอเพื่อนๆ และกิจกรรมสันทนาการมากมาย อบจ.ยะลาให้ความสำคัญกับประชาชนในทุกกลุ่มทุกวัย และมีหน้าที่ในการดูแลและพัฒนาคุณภาพชีวิต ตลอดจนส่งเสริมให้เด็กเยาวชนทุกคนได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างเหมาะสม ไม่เลือกปฏิบัติ คำนึงถึงความเท่าเทียม เป็นธรรม และสามารถมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆได้อย่างทั่วถึง เกิดการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ โดยเฉพาะการพัฒนาเด็กและเยาวชนที่เป็นเด็กพิเศษ อบจ.ยะลาก็ให้ความสำคัญเสมอ และส่งเสริมพัฒนามาอย่างตลอด และอีกหนึ่งของขวัญที่มอบให้กับน้องๆเป็นประจำทุกปี ก็คือกิจกรรมรักนี้ให้หนูสู่เด็กพิเศษ ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ สิบห้า เพื่อเด็กพิเศษจังหวัดยะลา
กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นการจัดงานวันเด็กเพื่อเด็กพิเศษ และก็เด็กด้อยโอกาสนะครับ ซึ่งเราให้ชื่อว่ารักนี้ให้หนูสู่เด็กพิเศษ เป็นงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ประมาณ สิบห้า หน่วยงานนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กพิเศษเด็กด้อยโอกาส ซึ่งมีอยู่จำนวนมากในจังหวัดยะลาได้มีโอกาสมาแสดงศักยภาพในเรื่องของวิชาการภาคสนามภาคเวที เด็กที่มาในวันนี้จะได้มีความสุขโดยปกติแล้วก็จะมีการจัดงานเพื่อเด็กปกติทั่วไปแต่องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเพื่อเติมเต็มในสิ่งที่จะเป็นช่องว่างของเด็กดีใจนะครับที่เด็กพิเศษมาร่วมงานเป็นจำนวนมากดูสีหน้าของผู้ปกครองครูผู้ดูแลรู้สึกว่าเขามีความสุขสังคมยังไม่ทอดทิ้งเด็กที่ด้อยโอกาสเหล่านี้
กิจกรรมในครั้งนี้มีทั้งความสนุกบนเวทีจากน้องๆเด็กพิเศษรวมแสดงความสามารถให้ได้ชมทั้งร้องเต้นเล่นดนตรีมีกิจกรรมเล่นสนุกมีลานอาหารขนมเครื่องดื่มและบริการจากเจ้าหน้าที่อบจ.ยะลารวมถึงของขวัญส่งสุขให้น้องๆเนื่องในวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิ่งเหล่านี้จะสำเร็จไม่ได้หากไม่ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐเอกชนและภาคประชาสังคมที่มุ่งหวังจะมอบรอยยิ้มและความสุขในวันพิเศษนี้กับเด็กพิเศษและเด็กเยาวชนจังหวัดยะลา
อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กพิเศษเนี่ยนะฮะมันองค์กรองค์กรมันก็ใหญ่นะครับในการพัฒนาแต่ละด้าน ซึ่งส่วนราชการแต่ละแห่งก็มีความสามารถในแต่ละด้านนะครับ ก็นำเอาประสบการณ์ แล้วก็การเรียนรู้มาถ่ายทอดให้เด็กๆต่างๆนะครับ ก็ต้องร่วมกันบูรณาการในเป็นภาครวมทั้งหมดนะครับที่มีทั้งหมดนะครับ ก็ได้ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านก็เล็งเห็นตำแหน่งนี้นะครับ ก็เลยร่วมกับส่วนราชการของจังหวัด แล้วก็รัฐวิสาหกิจชุมชนต่างๆ ขอให้เด็กๆ วันนี้ก็ให้สนุกสนานนะครับ แล้วก็ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับ เติบโตมาเป็นพลเมืองดีของชาติบ้านเมือง
ครับก็ต้องขอบคุณนะฮะอบจยะลานะครับที่มีโครงการรักรักนี้ให้หนูสู่เด็กพิเศษ ที่ให้เด็กพิเศษได้มารวมตัวกันได้มีได้มาทำกิจกรรมร่วมร่วมกันเป็นวิธีการให้เด็กออกมาสู่สังคม
ถ้าอบจยะลาจัดกิจกรรมแบบนี้ปีหน้าจะพาน้องมาอีกค่ะ
รักนี้ให้หนูสู่เด็กพิเศษอบจ.ยะลาได้รวมพลังของทุกภาคส่วนในจังหวัดยะลาเข้ามาสร้างความสุขส่งความปรารถนาดีให้กับเด็กพิเศษเพื่อสร้างขวัญส่งกำลังใจว่าผู้ใหญ่อีกหลายคนให้ความสำคัญและไม่ทอดทิ้งเด็กเหล่านี้ให้โดดเดี่ยวพร้อมอบอุ้มช่วยเหลือและพัฒนาในทุกมิติให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข